ทีนี้ไปเทเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการออม และก็การพัฒนาด้านอาชีพกันมั่งนะครับ ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดอนสักนะก็ได้จัดโครงการส่งเสริมการออม และก็พัฒนาทักษะทางการเงิน และก็ยังฝึกอบรมอาชีพการทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติด้วยครับ เทบานดอนห้านหมู่ที่2ตำบลดอนสักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดอนสักเขาได้จัดกิจกรรม ส่งเสริมการออมและพัฒนาทักษะการเงิน โดยมีวิทยากรจากธนาคารออมสินมาให้ความรู้กับประชาชนนะครับ
ค่ะนายสมยศคงทองพัฒนาการอำเภอดอนซักท่านก็บอกว่าการดำเนินการโครงการในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเสริมสร้างวินัยการออมให้กับประชาชน การลดภาระค่าใช้จ่ายตลอดจนการรู้เท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ พี่น้องประชาชนนะครับได้ รู้จักวิธีการบริหารจัดการเงินของตัวเองนะครับ การเข้าถึงการออมนะครับ แล้วก็การ ป้องกันภัยจากมิจฉาชีพนะครับในที่จะมาเอาเงินของพี่น้องประชาชนไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายมีการ ส่งเสริมเรื่องอาชีพนะครับ มีการทำผ้ามัดย้อมนะครับ ก็จริงๆเนี่ยอยากจะให้พี่น้องประชาชนมีอาชีพนะครับ มีรายได้นะครับ แล้วก็ มีเงินเหลือไปไว้ออมนะครับ แล้วก็รู้ ภัยนะครับ เท่าทันให้จากมิจฉาชีพ
โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพด้วยการซ่อนทำผ้ามัดย้อม โดยมีวิทยากร มาจากกลุ่มผ้ามัดย้อมเข้ากลอยอำเภอดอนสักครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มผลิตผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ เทวามีแนวคิดผลิตผ้ามัดย้อมถวายเป็นผ้าอาบน้ำฝนให้กับพระสงฆ์วัดดอนสักกาตามโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าด้วยนะครับผม
ค่ะก็ไม่ใช่เพียงแค่การออมนะนี่ทำผ้ามัดย้อมไปถวายพระกันืนะอ่ะเป็นกิจกรรม
อืม อ ม อ่ะได้อาชีพได้บุญ <laughs> ครับผม
ครบครันเลยนะใน